สวัสดีพี่ๆน้องชาว YouTube นะครับ แล้วก็เพจร้านสตางค์เครื่องหนังพิโลกนะครับ สวัสดียามบ่ายเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้จะไปดูกระเป๋านะครับ กระเป๋าสะพายหนังแท้ หนังออย crazy hot นะครับ ขั้นตอนในการผลิต อของช่างนุและผมนะครับทำมาสองใบในโลกคือคู่เดียวนะครับ คู่เดียวเป็นกระเป๋าแฝดนะครับ เป็นกระเป๋าคู่นะครับ หรือจะเป็นกระเป๋า ไม่มีใครเหมือนไม่เหมือนใครนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ากระเป๋าแบบนี้เป็นลักษณะแบบไหน ไปดูช่างนุกันนะครับ ไปดูช่างนุนะครับว่าในการทำกระเป๋าคู่เป็นแบบไหน สวัสดีครับช่างนุ
สวัสดีครับ
อุ้ย
ไหว้สวย
ตกใจนะสวยสวยวันนี้ไม่ต้องบอกเลยนะ <laughs> สวัสดีครับเลยอ่ะเมื่อกี้เปิดหัวไปว่า กระเป๋าคู่กระเป๋าที่ไม่เหมือนใครในโลกเป็นแบบไหนอ่ะช่างนุอธิบายให้หน่อย
อ่ะ นี่ครับ หนึ่งเลยอย่างแรกที่เราไม่เหมือนใครเป็นคู่นะครับนี่ครับเป็นลาย
นะครับ ไอคนทำไม่เหมือนใครละ
อ่าคนทำไม่เหมือนใครแล้วครับ
หนึ่ง <laughs> สอง
นี่ครับลายมีซ้ายและขวา
ลาย ลายลายอะไรอะ
ลาย
ลายกับฝากระเป๋าใช่ไหม
ลายฝากระเป๋าอันนี้เป็นฝากระเป๋า
อ๋อเนี่ยคือจุดเด่น
นี่ครับ
มีลายนะครับจริงๆแล้วมันเป็นลายลายเดียวกัน
มีลายนะครับผมตรงฝา อ่า
ใช่ไหมแล้วเราก็ตัด
ใช่ครับ เอามาแยก
ตัดครึ่งนะครับ ตัดครึ่งนะครับ ถ้าเราเอามาชนกัน มันก็จะเป็นลายเดียวกันนะครับอันนี้คือฝาละอ่ะ
ใช่ครับ อ่าหนึ่งจุดนะครับ
ต่อไปตัวกระเป๋า
จุดที่สองตัวกระเป๋าครับ
อ่าตัวกระเป๋าก็มีลายนะครับลายกระเป๋านะครับ
มีลายนะครับ
ลายกระเป๋าสามารถเอามาตั้งแพ็คคู่นะครับ
อ่า
มันก็จะเกิดลายที่สมบูรณ์นะครับตัวนี้เป็นหนังอะไร
ครับ อันนี้หนังออย crazy hot ครับผม
หนังออย crazy hot นะ ครับ
Crazy Hot
หนังออย crazy hot กับหนังออยดูบักแตกต่างกันไหม
เอ่อ นิดเดียว นิดเดียว
แตกต่างกันตรงไหน
แตกต่างกันตรงไหนตรงนั้นน่าจะเป็นผิว ตรงผิว
<laughs> อ๋อลืมเตรียมลืมเตรียม
ไม่เป็นเลย
ไปไม่เป็นเลย ลืมเตรียมไว้ก่อนอ่ะเอาจะบอกว่าหนังออยเคซี่นะครับ หนังออยเคซี่กับหนังดูบักจะใกล้เคียงกันนะครับ คือหนังออยเคซี่จะเป็นลักษณะหนังที่ออ่าอมน้ำมัน
ผมน้ำมัน
นะครับ หนังที่ดูเหมือนอมน้ำมัน แล้วก็หนังที่อ่าดูอ่ามีร่องรอยง่าย แล้วก็มีสร้างมิติได้นะครับ
อร่อยง่ายครับจะลงได้
ส่วนหนังดูบักอ่าไปดูเอาตัวอย่างมาให้ดูหน่อย หนังดูบักนะครับ ก็เรามีเรามีให้ดูนะครับ ดูบักอยู่บนอ่าก็ลักษณะของหนังนะครับก็เป็นหนังที่สวยนะครับอ่าออยเคซี่นะครับ ตัวนี้อ่าใช้นานๆผมรับรองแล้วมันจะขึ้นเงา
ผ้ากำมะหยี่
ตอนแรกผมไม่รู้ว่ามันขึ้นเงานะ พอลูกค้าเอาไปใช้แล้วเมื่อก่อนผมตัดเข็มขัดแล้วลูกค้าเอาไปใช้แล้วขึ้นเงาอ่าตัวนี้นะครับตัวนี้
อ่าดู ดูบัก
ตัวนี้เป็นหนังออยดูบักสีแทนนะครับ ที่เรามีสต็อกไว้อยู่ยังไม่ได้จัดทำอะไรนะครับ นะก็พี่ๆน้องท่านใดที่อยากได้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับดูบักก็ติดต่อกันมาตัวนี้สวยมากนะครับ
มาครับ
ลักษณะหนังออยดูบักก็เป็นประมาณนี้อ่ะเทียบกันเลย นะฮะไม่แตกต่างกันนะครับ
อันนี้จะเงา
ตัวนี้จะมีความชุ่มชื้นของน้ำมันนะครับนะตัวนี้จะออกแห้งๆนะครับ ออกแห้งๆ
แต่ใช้แล้วเงานะครับ
อ่า ครับ อันนี้ขั้นตอนของเราอยู่ในช่วง
ครับ
อ่าขั้นไหนละ ตอนนี้เหลือประกอบเนาะประกอบตัวแล้วนะครับตัวนี้
ใช่ครับ ประกอบตัวแล้ว
แล้วก็
ประกอบด้านใน
มีความหนานะครับ
ประมาณ
ด้านหน้าผมจะพูดว่าอ่า เป็นโดเรมอนเนาะเนี่ยช่วงนี้กระเป๋าโดเรมอนนะครับ
โดเรมอนใช่
ด้านนี้เราไม่มีไม่มีช่องปิดนะครับ จะเปิดโล่งนะครับ ส่วนตัวกระเป๋า
ด้านหลัง
ด้านหลังนะครับอ่ะช่างนุทำให้ดูหน่อยลักษณะของด้านหลัง ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ อยู่ในขั้นตอน หกสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
นะ หกสิบเปอร์เซ็นต์
จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับเป็นซิป
เปิดฝากระเป๋ามาก็จะมีซิปนะครับ
อ่าเป็นซิปก่อนเลยครับ
แล้วก็มีกระเป๋าโดเรมอนอีกหนึ่งชั้น
และ อ่าเป็นชั้นครับ
นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ มีซิปเปิดนะครับ ใส่ทรัพย์สินอันมีค่าของเราได้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้อาจจะใส่โทรศัพท์ได้เนาะ
ได้ครับผมได้รูดซิปมา
นะ พิเศษตรงที่ว่าตัวนี้มีขบวนการในการเย็บสองแบบ ใช่ไหมหนึ่ง หนึ่งอะไร
เย็บจักร
เย็บจาก
เย็บจักรครับผม
เย็บจากสอง
เอ่อเย็บมือ
สาม
มีแค่สอง
<laughs> สติมันได้สติมันได้อ่ะนะครับ
อ่า
ตัวนี้คือการเย็บจักรนะครับ เย็บจักรของเรานะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ เป็นงานเย็บจักรนะครับ เพิ่มลวดลายนะครับ เย็บจักรแล้วเย็บมือเย็บตรงไหน
เย็บมือเย็บตรงไหน
นะ เย็บที่ไหน
ฝาฝา
อ่ะเย็บที่มือป่ะล่ะ
อ่าเย็บที่มือ
อ่ะเย็บ <laughs> ตรงนี้นะครับ ฝาเวลาเราประกอบอ่ะหงายให้ดูหน่อย นะครับ เราประกอบอย่างนี้นะครับ เป็นตัวนะครับ
ครับ
ลายฝาเนี่ยตรงนี้นะครับ เราจะทำการถักขอบ
ตัดขอบ
ด้วยด้ายเทียนก็คือการเย็บมือ การถักขอบด้วยด้ายเทียนไม่มีเครื่องมือใดๆนะครับ ที่จะ ทำเหมือนมือได้หรือช่วยได้นะครับ
ช่วย
ต้องใช้ มือและเข็มและความตั้งใจและความอดทนนะครับ ในการถักลวดลายเดี๋ยวให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ ว่าถักแบบไหนนี่นี่ ตัวนี้เป็นหนังออยเคซี่เหมือนกัน แต่ถักสีดำนะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้ งานถักเป็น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 แบบนี้โอ้ยแม่ติดหางนี่ นะครับ เราก็จะทำการถักที่กระเป๋าตัวนี้รอบเลยรอบกระเป๋า ก็จะใช้เวลา พอสมควรนะ ผมว่านะ เพราะว่าจากประสบการณ์ผมถักเองนะไวๆเลย ต้องมีสามชั่วโมง
อืม
นะครับ ก็ผมว่าผมถักเร็วที่สุดละ เพราะว่าก็ใช้วิธีนี้มานานแล้วนะครับ เวลาถักออกมาจะเป็นลักษณะ เหมือนเปียประมาณนี้นะครับ ด้ายที่เราใช้เป็นด้าย ด้ายอะไรครับคุณนุ
ได้ได้ในเอ่อได้อะไรเย็บมือใช่ไหม ติดติดติด จะถ้าเย็บมือจะเป็นได้ได้เทียนญี่ปุ่นครับ
อ๋อ
ได้เทียนญี่ปุ่น
ได้ได้เทียนฝรั่งเศสไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ได้เทียนอิตาลีไม่ได้
ไม่ได้ครับต้องญี่ปุ่นครับ
<laughs> ต้องญี่ปุ่น
เพราะว่าญี่ปุ่นจะให้
ให้ ให้ทุกอย่าง
ให้ทุกอย่าง ได้ไหมเนี่ย
กู
ไฮเล่นะ
ผมผมลืมลืมเตรียมไป <laughs> เขาจะกึกจะกักนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ลักษณะของกระเป๋าแล้วแถมว่ายังมีสายนะครับ
สายสวยๆเลยครับ
สายก็เป็นสายสวยๆ ขนาด หนึ่งจุดสอง
ใช่ครับหนึ่งจุดสองครับ
นะครับแล้วก็ตัวนี้พิเศษมีรองบ่า
อ่ามีล็อกบาร์
ช่างนุไปเอารองบ่ามา ช่างนุทำสีไว้หลังบ้านนะครับ หลังบ้าน นะ
สวยๆเลย
นะ อันนี้เราก็เล่นลวดลายนะครับ ไม่รู้แห้งหรือยังนี่นะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดนะครับ ตัวนี้เราเล่นลวดลายให้เป็นเหลี่ยมนะครับ นะฮะ อ่า ตอนแรกก็เหลี่ยมหน่อย เรา เหลี่ยมจัดเราก็ลบเหลี่ยมหน่อยนะ <laughs> นะครับ ก็ทำการประกอบนะ เหลืองานอีก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อีกขั้นตอนหนึ่งขั้นตอนที่ช้าที่สุดก็คือในการเย็บถักนะครับ ก็เป็นกระเป๋าที่ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ยังไม่มีเจ้าของ ยังตามหาเจ้าของได้ ถ้าคนไหนสนใจติดต่อ
ร้านสตางค์เครื่องหนังพิษโลกครับ
ที่เบอร์โทร
ศูนย์แปดหกเจ็ดศูนย์ศูนย์สี่หกสองห้า ใช่ไหม
<laughs> ได้ เอาเบอร์โทรช่างนุ เบอร์โทรช่างนุ
ศูนย์แปดเจ็ดเก้าศูนย์สามหนึ่งสามสามเจ็ดครับ
โทรมาทำไม
โทรมาทำไมโทรมาคุยกันได้ครับ
<laughs> มันคืออะไร
อะไร
มันคืออะไร
มันคือกระเป๋า
<laughs> มัน มันกินยังไง
มันกินไม่ได้
กินแล้ว <laughs> อ๋อ
พอครับ
พอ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  เดี๋ยวเพลงเขาวิบัติหมด <laughs> อ่ะ ก็ ก็ขำๆนะครับสำหรับ
ฝากติดตามนะครับ
สองคนนะครับ กับ ช่างนุและช่างชัยก็ฝากผลงานของร้านเราด้วยนะครับ ก็มือใหม่ยูทูบเบอร์นะครับ เราก็พยายามที่จะทำนำเสนอคลิปดีๆนะครับ เกี่ยวกับงานหนังเนาะ ส่วนมากจะเกี่ยวกับงานหนัง แต่ถ้าช่างนุ โสดเมื่อไหร่เราก็จะทำคลิปให้เขาทันทีนะครับ แต่ว่าดูแล้วยากดูแล้วยาก
ไม่สดครับ
นะครับ ก็โทรมาพูดคุยกับช่างนุได้นะครับ ที่เบอร์โทรที่ให้ไว้เมื่อกลางคลิปนะครับ
<laughs> ไม่ต้อง
<laughs> มัน ไม่ต้อง
พูดเล่น
พูดเล่น
เดี๋ยวงานเดี๋ยวบ้านแตก
เดี๋ยวงานเข้า <laughs> ขำๆนะครับ ขำๆนะครับ
นะครับ
ก็ฝากผลงานทางเพจร้านสตังค์ เครื่องหนังไปด้วยนะครับ ติดต่อที่เพจร้านสตังค์เครื่องหนังพิโลกนะครับ ถ้าไม่สะดวกที่จะติดต่อทางเพจนะครับ หรือ inbox ไม่เป็นก็โทรมาที่ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ หก สอง ห้า ช่างชัยนะครับ ก็ฝากผลงานชิ้นนี้ด้วยไว้ด้วยนะครับ ถ้าเสร็จเมื่อไหร่ผมจะทำคลิปรีวิวให้กับพี่ๆน้องได้ดูกันนะครับ อ้าว ลืมบอกว่ากระเป๋าใบนี้ไม่มีผ้าปนเลยนะครับมีแต่
นี่ หนังล้วนๆนะ
หนังนะครับ มีแต่หนัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วผลิตมาแค่สองใบย้ำนะครับ ผลิตมาแค่สองใบ เป็นกระเป๋าคู่
อะไร
ชุดแรกของร้านเราเลยนะครับ เป็นชุดแรกของร้านเราเลยที่สร้าง สร้างสรรค์ผลงานออกมานะครับ ก็ฝากผลงานเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ลายสวย
<laughs>
เดี๋ยวก็เห็นกระดูกหมู
ติดต่อมาได้ไหมนะ
ฮะ
ติดต่อได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้ เอาติดต่อเรื่องกระเป๋าไง
อ่ะได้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 
อ่าโอเคครับ สวัสดีครับ